รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับและมาลุยกันต่อเลยนะครับผมกับแชมป์เอ๋ยแชมป์43 สมัยเงินรางวัลของเธอที่เธอสะสมเอาไว้ตอนนี้ทั้งสิ้นนะครับ 2,554,000 บาทครับ และตอนนี้เป็นการป้องกันแชมป์สมัยที่ 44 ของเธอซึ่งเธอกำลังเจอกับคุณยาดอง แต่ สถานการณ์ มันไม่ได้เป็นเหมือนทุกๆรอบเล่นไปแค่4รหัส ผู้ท้าชิงคุณยาดอง ถืออยู่ 14,000 ในขณะที่แชมป์ของเรา เหลืออยู่ 2,000
นี่คือทุกรหัสแชมป์เรายังไม่ได้ตอบเลย
พุ่งไปพร้อมกัน
แต่คุณยาดองถึงก่อน
คุณยาดองถึงก่อน
ไม่เคยเห็นภาพนี้จากแชมป์เหมือนกันนะที่ยังตอบไม่ได้เลยนะคะในเกมที่เราเห็นตรงนี้นะคะ
สถานการณ์บีบบังคับเรามาดูกันว่า 2,000 ที่มีอยู่ตรงนี้ เอายังไงครับเอ๋ย
1,000 ค่ะ
1,000 มาครับคนละ 1,000 ตรงกลาง รวมเป็น 2,000 และถ้าเอ๋ยพลาดอีก รหัสหน้าจะเป็นรหัสสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นรหัสที่ส่งแชมป์ตลอดกาลของเรา ตำนานของดาวินชีตลอด3ซีซั่นตั้งแต่มีมาเนี่ยกลับบ้าน หรือเปล่า พูดมาตลอด ว่า ทีมซิลที่ลงมาต้องโค่นแชมป์ให้ได้
ค่ะ
ไม่เคยต้องพูดเลยว่า แชมป์ครับ คุณต้องรักษาแชมป์เอาไว้ให้ได้นะ เรามาดูกันครับ 2,000 ตรงกลางซึ่งเป็น 2,000 ที่มีค่ากับแชมป์ของเรา มากๆ ดาวินชีขอ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณยาดองครับ
ธีรเทพครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ แชมป์ครับ
ทีลอซู
ทีลอซู ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับผม ภาพของล้อสองล้อหรือ ทู ล้อแต่ภาพที่สองบอกไม่เอาโทตัดไม่โทออกไปเหลือทูลอและภาพสุดท้ายคุณซีศิวัฒน์นะฮะทูลอซีผวนกับทีลอซู 3,000 ต่อ 13,000 ครับ แต่
<laughs>
3,000 ต่อ 13,000 นี้ เรายังไม่เคยเห็นคุณยาดองต้องสู้
ค่ะ
มันอาจจะเป็นการสู้ที่ทำให้เอ๋ย อาจจะต้องเสียความเป็นแชมป์ไปในข้อนี้ก็ได้ แชมป์ของเรา 43 สมัย เงินรางวัล 2,554,000 บาท จะได้ไปต่อหรือเปล่า คุณยาดองครับ
3,000 ครับ
อุ้ย
3,000 ไม่เคยหมด ถึงขนาดนี้ สำหรับน้องเอ๋ย
ค่ะ
แต่อย่างที่บอก หมดหน้าตัก ไม่ได้หมดโอกาส ซึ่งทำมาหลายครั้งแล้วทำมาถึง 43 สมัยแล้ว หมด หน้าตักเอ๋ยครับ ถ้าดึงกลับมาได้สวยงามขึ้นมาเป็น 6,000 ต่อ 10,000 แล้วไปกันต่อ แต่ถ้าไม่ได้ หรือแม้แต่หลุดไปนั่นหมายความว่า หนทางของการเป็นแชมป์ตลอดกาลของเอ๋ย 43 สมัย หยุดอยู่ที่ตรงนี้ และแชมป์ใหม่คือ คุณยาดอง
อืม
หายใจลึกๆครับ ท่านผู้ชมก็หายใจด้วย
ดิฉันก็หายใจตามไปด้วยเหมือนกันค่ะตอนนี้
นะครับ เราก็ด้วยทุกคน
ใช่ค่ะ
สมาธิครับ 6,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
ล้อมวงค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหต่อ
ไม่จบ
แล้วเขาไปพร้อมกันมันเสี้ยววินาทีอีกแล้วกับคู่นี้อะค่ะ
เสี้ยววินาที
โอ้โหนี่อาการออกเลยนะตื่นเต้นนะ
เสี้ยววินาที มือไม้เย็นหมดแล้วครับน้องเอ๋ย
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะเริ่ม2รหัสภาพสุดท้ายที่เธอได้เนี่ยเธอมีการวัดในการเทคตัว
ไม่เคยเห็นเธอทำแบบนี้มาก่อนเลยนะคะสำหรับแชมป์ของเรานะคะ
ล้อมวงเพราะล้อมม่วงแต่พอตัดไม้เอกออกกลายเป็น ล้อมวงทันที กลับมาครับเอ๋ย 6,000 ต่อ 10,000 ครับ ถึงแม้ ยังตามอยู่แต่ตอนนี้ต้องขอ ชื่นชมเลยว่าเธอยังสามารถไปต่อได้อีก แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน เพราะทุกข้อที่มีการตอบเกิดขึ้น take off พร้อมกัน
ใช่ค่ะ
เพื่อไปกดอยู่ที่ว่าใครถึงก่อนจริงๆถามเอ๋ยก่อนดีกว่าแชมป์รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้สั่น
ตามขึ้นมาตอนนี้เลขสวยแล้วอุ่นใจขึ้นไหม
ยังค่ะ
ยังเลย สำหรับยาดองเองเมื่อกี้นี่ก็เกือบแล้วนิดเดียว เกือบจะได้เป็นแชมป์คนใหม่แต่โอกาสก็ยังอยู่กับคุณตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
สั่นกว่าเขาอีกครับ
เกมยังไปต่อครับทุกคน
บอกเลยว่าแทบจะหยุดลมหายใจเชียร์เชื่อว่าหยุดลมหายใจตรงเนี้ย
ครับ
คนทั้งบ้านก็น่าจะรู้สึกเช่นกันเป็นเรื่องแปลกมากที่การแข่งขันของเขาทั้งสองคนเนี่ยมันส่งผลมาถึงพวกเราทั้งหมดด้วยนะคะทุกคนคะปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยค่ะ
แล้วเป็นบรรยากาศที่เงียบมาก
ใช่
ในสตูของเรานะครับทั้งที่หน้า stage จนไปถึงทีมงานผมเชื่อว่าคุณนั่งมองมอนิเตอร์แล้วแบบว่าหงิกจนปัสสาวะเหนียวกันหมดแล้วครับผม
ค่ะ มือเกร็งอะนะคะ
6,000 ต่อ 10,000 ไปกันต่อครับมา
ไปค่ะ
โอกาสสู้อยู่ที่ คุณยาดองครับ สู้ครั้งที่2สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง และเป็นโอกาสตีเสมอของแชมป์ดาวินชีขอ2พยางค์ หายใจกันไปด้วยครับ2พยางค์นะฮะ รหัสเสียงมาครับ
ไม่เป็นไรแล้ว เป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรแล้ว เป็นยังไงบ้าง
แชมป์ครับ
หายห่วงค่ะ
หายห่วง เสมอกันที่ 8,000 ครับ เมื่อสักครู่นี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผมว่าเอฟเฟกต์หลายอย่างแน่นอน
ใช่
หัวใจจะวายเหมือนกันล่ะ
แต่ภาพมันยังเป็นอย่างที่พี่คิดบอกจริงๆเขาออกตัวพร้อมกันแทบจะพร้อมกันทุกข้อเลยค่ะ
พร้อมกัน ไม่มีข้อไหนที่เขาถอดรหัสไม่ได้
ใช่
มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นก็คือที่หลุดมาให้ดาวินชีทุกข้อ
ค่ะ
take off ไปด้วยกันจริงๆ
ใช่
เสมอกันที่ 8,000 ครับกับคำว่าหายห่วงไม่เป็นอะไรแล้วคือหายเป็นยังไงบ้างคือห่วงหายห่วง เริ่มกันใหม่อ้าวมา
มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บน scoreboard ทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วนะฮะยังอยู่ที่ 16,000 8,000 อยู่ที่แชมป์ 8,000 อยู่ที่คู่ต่อสู้แต่โอกาสสู้เป็นของคุณยาดองครับคู่ต่อสู้ของเราสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 มาครับ 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
ชิลโนเบอร์เชอร์โนบิล
ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะกับภาพที่2เนี่ยนะครับผมรวมกันคือการแลบลิ้นหรือชิวหา นะครับแต่ว่าภาพที่2บอกว่าไม่เอาหาเหลือแต่ชิวภาพที่3คำว่า no นั้นเบลอชิว no เบลอผวนกับเชอร์โนบิลออกเสียงให้ชัดนะครับเชอร์โนบิล 10,000 ต่อ 6,000 ครับแชมป์ครับ
แต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะคุณยาดอง
เดี๋ยวใช่ คุณไปแล้วแล้วคุณชะงักคุณไปก่อนด้วยแต่ชะงักเพราะว่า
มันไม่ใช่ครับ มันยังไม่ถูกก็เลยคิดใหม่ครับ
อ๋อไม่ใช่คำเมื่อกี้
ปอก็เลยหยุดคิดใหม่
ครับผม
คนลุกแทนอ่ะคนลุกตามสำหรับคู่นี้
ใช่
เมื่อสักครู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเกิดเราติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
เหมือนแชมป์ของเรานะครับผมเหมือนพลาดท่าไป ทำให้สถานการณ์นั้นโอ้โหต้องบอกเลยวิกฤตสุดๆนะครับแล้วก็จนที่คุณยาดองนั้นขอวัดตอนนั้น 3,000 นะครับทำให้แชมป์เอ๋ยของเราต้องหมดหน้าตัก กับคู่ต่อสู้ที่แบบว่าเก่งมากๆอย่างคุณยาดอง แต่แล้วเธอก็ตีตื้นกลับมาได้จนเสมอที่ 8,000 จนตอนนี้กลับขึ้นมาเท่าทุน เป็นฝ่ายนำ ที่ 10,000 ในขณะที่คุณยาดอง กลับกลายเป็นผู้ตาม ที่ 6,000 เป็นการนำครั้งแรก ในเกมนี้ของแชมป์ คุณยาดองจะสามารถสู้กลับมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้3ข้อรวดเสียให้กับแชมป์ของเรา ข้อต่อไป
2,000 ครับ
2,000 นะครับยัง 2,000 นะฮะมา
ยังสู้อยู่ค่ะ สู้ๆค่ะ
และเป็นโอกาสตีเสมอนะครับสำหรับคุณยาดอง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์รหัสภาพมาครับ5 วินาทีครับ โอ้น่าเสียดายมากน่าเสียดายจริงๆไม่มีใครใช้สิทธิ์เลยทีมสตีล
ไม่มีเลย
นิ่งเลย
นิ่งมากค่ะ
ฮะภาพแรกเป็นภาพของหมาที่กำลังรุมอะไรฮะ รุมกัดนิ้วอยู่
ค่ะ
นะฮะรุมกัด ภาพที่สอง ไม้
รัดกุม
ภาพที่สาม น้องปอยตรีชดา
ค่ะ
ตรีชดาแต่บอกไม่เอา
ชดา
ชดาก็เหลือแต่ตรี เพราะฉะนั้นก็คือรุมกัดบวกกับไม้ตรีเข้าไปเป็น รุมกัด หวนกลับ
รัด
รัด
กลุ่ม
กลุ่ม Davinci ขอคืน 4,000 ครับ ไม่ได้อยากได้คืนเลยบอกตรงๆอยากให้สู้กันให้ได้ไปกันต่อหรือไปทางทีมสตีลก็ยังดีแต่ตอนนี้ครับสถานการณ์พลิก เอ๋ยมีอยู่ 8,000 แล้วครับคุณยาดอง เหลือ 4,000 แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันเพราะฉะนั้นสู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง และนี่แหละครับความแตกต่างที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณยาดองพลาดอีกคุณจะเหลือแค่ 2,000 สุดท้าย และเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าจะแบ่งเล่นหรือหมดหน้าตักหรือว่า กลยุทธ์คุณจะเป็นยังไงหรือถูกบังคับแต่ถ้าเกิดคุณดึงกลับไปได้เสมอกันอีกครั้งที่ 6,000
โอ้แต่ถ้าหลุดมานี่คุณยายดองลำบากแล้วนะคะ
โอกาสตีเสมอครับ 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
หอยหลอด
หอยหลอด ถูกต้องครับ น้องเอ๋ยครับ ทำไมถึงหอยหลอดครับ
หอค่ะ แล้วก็ ยักษ์ก็ตั้งยอยักษ์ไว้ แล้วเขาหลอ ก็คือ
ยักษ์ฟันเหรอ
ยอยักษ์หลอแล้วก็เด็ก
ฟันหลอ แล้วก็ดอเด็กปิดท้าย เลยเป็นหอยหลอดนะครับภาพแรกภาพของหอ นะครับใส่ยอยักษ์เข้าไปเป็นหอยนะครับแล้ว
ค่ะ
ที่
ยักษ์
ยักษ์ฟันไม่ครบนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ยักษ์ฟันหลอต้องสังเกตดีๆนะครับยักษ์ฟันหลอก็เอาหลอใส่ดอเด็ก
โอ้ย
ปิดท้ายเข้าไป เป็นหอยหลอด เนี่ยแหละครับความเป็นแชมป์
โอ้โห
สู้สุดชีวิตจริงๆสมศักดิ์ศรีมากๆ 10,000 ต่อ 2,000 ครับ โอ้ย ถามกลับครับตอนนี้ คุณยาดองรู้สึกไงบ้าง
ก็ โฟกัสไม่ถูกจุดแล้วครับตอนนี้
แชมป์คนนี้เป็นไงบ้าง
โหนิ่งมากครับ
นิ่งมาก แต่ผม ยังต้องพูดอยู่ดีนะผมคงขอพูดอยู่ดีผมเมื่อกี้ผมพูดเขาไปแล้ว ผมก็ต้องบอกคุณเหมือนกันว่ามันยังไม่หมดโอกาสต่อให้เป็นโอกาสสุดท้ายมันก็คือโอกาส แต่คุณยังโชคดี ว่าคุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้ ว่า 2,000 นี้ เอายังไง
เอา 1,000 ครับ
ตั้งสติก่อนนะ
ครับ
และรีบตั้งสติตอนนี้เลยครับ คนละ 1,000 ตรงกลางครับรวมเป็น 2,000 ถ้าดึงกลับไปได้ค่อยๆกระดึบขึ้นมานะค่อยๆขยับขึ้นมา จะเป็น 3,000 ต่อ 9,000 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
หาสาวใช้ไม่เจอ หาสาวใช้ไม่เจอ หา
เอ๋ยครับ
หมายเหตุค่ะ
หมายเหตุเพราะเมด หาย ถูกต้องครับ สาวใช้ภาษาอังกฤษก็คือ maid นะฮะทีนี้หาสาวใช้ไม่เจอเท่ากับ maid เราหายไป maid หาย ผลกลับ หมายเหตุ 11,000 ต่อ 1,000 ครับ ต้องบอกว่าจากสถานการณ์ที่เอ๋ยหมดหน้าตักไปนะครับแล้วดึงสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งนะฮะอยู่ต่อหลังจากนั้นมาเธออัดรัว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 ไม่ปล่อยโอกาสให้คุณยาดองเนี่ยได้ตอบได้เลยแต่ก็ยังพุ่งไปพร้อมกันทุกข้อ
ใช่ค่ะ
คุณยาดองต้องโฟกัสมากๆแล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ เดียวกับแชมป์นั่นก็คือการหมดหน้าตักครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ เก่งมากๆและสนุกมากๆจริงๆสำหรับคู่นี้ค่ะ
เขาจะสามารถดึงสถานการณ์กลับมาได้เหมือนแชมป์หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ 2,000 ตรงนี้คุณดึงกลับไปคุณก็ต้องทำได้ อีกครั้งหนึ่งให้ได้
<laughs>
เพราะแชมป์เขาก็ต้องวัดแน่นอน มาครับ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เดินอยู่กับที่ สุริยา เดินอยู่กับที่ สุริยา
แชมป์ครับ
ย่ำรุ่งค่ะ
ย่ำรุ่ง ตามนั้นนะ
ครับ
ปิดจอบแชมป์สมัยที่ 44 ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
มันอะไรจะขนาดนั้นน่ะ
แล้วขอเสียงปรบมือรัวๆให้กับคุณยาดองครับวันนี้สุดยอดมากแต่ต้องกลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล
โอ้โห
2,000 กลับมาใหม่โดยด่วนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณยาดองอย่าให้มาอีกนะ พายาดมมาด้วย
โอ้โหเดินอยู่กับที่คือย่ำ นะสุริยาคือรุ่ง
รุ่ง
รวมกันเป็น ย่ำรุ่งสำเร็จครับ สำเร็จจริงๆปิดจ็อบแชมป์สมัยที่44ได้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเอ๋ยแล้วขอปิดรายการตรงนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สุดยอดครับน้องเอ๋ยครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ